ตอนนี้กำลังนั่ง รถ JR ไป Otaru จริงๆก็ซื้อตั๋วจากซัปโปโรมาแหละ นี่มีเรื่องจะเล่าให้ฟังว่า วันเนี้ย ขึ้นรถไฟผิดขบวน ก็คือจริงๆแล้วมันต้องขึ้นขบวนที่จะไปฮาโกดาเตะก็ไปหยุดที่ Otaru แต่เราขึ้นถูกแพลตฟอร์มแต่ขึ้นผิดขบวน โชคดีที่ไปถามคน local ที่อยู่บนขบวนนั้นแล้วเขาก็บอกว่า ผิดขบวนนะ ก็เลยรีบ drop off แล้วก็รอขบวนถัดไป ซึ่งก็เป็นสายที่ถูกต้องแล้วตอนนี้ก็อยู่ขบวนนั้น
まもなく銭箱、銭箱です。
ก็ใช้เวลาเดินทางสักประมาณ
出口は左側。
40 นาที 40 กว่านาทีก็น่าจะถึง ก็เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศ
1番線から小樽行き普通列車が発車いたします。
หิมะฟูๆเลย
次の停車駅は
สุดยอดไหมเล่า
あさりです。
สวยสุดๆตอนนี้ เช้าอ่ะตื่นขึ้นมาวันเนี้ย -11 ระหว่างทางตอนนี้-6 เย็นเจี๊ยบ
ที่นี่ก็คือ Otaru เรากำลังเดินไปที่สะพานอะไรสักอย่างสะพานอะไรนะ
ไปคลองเนาะไปที่คลอง Otaru กันใช่ไหม
เมื่อกี้มีคนลื่นไปแล้วหนึ่งกลุ่มคือคุณแม่
เป็นไงบ้างอ่ะตอนเนี้ย
ก็คือเย็นฉ่ำ เมื่อคืนสระผมก็คือหนาว
คือมือไม้แข็งไปหมดละ หนาว
ถุงร้อนต้องซื้อเพิ่ม
ประเด็นก็คือ อยากถ่ายรูปถ่ายวิดีโอไปด้วยแต่ใส่ถุงมือถ่ายไม่ถนัด อย่างเซ็ง
แล้วมันก็หนาวไง
เอาถุงมือมาแต่ว่าถ่ายไม่ถนัดไง
มันเริ่มไม่ร้อนแล้วอ่ะ
หนาว
จะเป็นกอซิลล่า
ที่นี่ก็ เหมือนที่ทุกคนรู้แหละ ระเบียบวินัยเขาสุดยอด ข้ามถนนก็ต้องรอไฟ ไฟไม่เขียวห้ามข้ามนะเขามองหน้าเลยนะ ใช่ไหมน้องบัว
ใช่
คนข้ามไม่ได้ไฟเขียวข้ามไปนี่ ต่อให้ไม่มีรถก็ไม่ได้นะ อันนี้อะไรอันนี้อะไร โอ้โห
น่าอีทอ่ะ
ชุดใหญ่ไฟกระพริบ
เขาเที่ยงเรา
โอมาน โอแมน Otaru
นี่ไงมีไอ้มิโซะอะไรนะ ราเมงด้วย
อะไรนะ
มีราเมงด้วย
มาม่าอยากกินอะไร
อยากกินปู
อยากกินปู อยากกินของแพงซะด้วย
ตอนนี้เราแต่งตัวเป็นคนญี่ปุ่นนะ
เป็นไงใช้ชีวิตมาหนึ่งวัน
รู้สึกว่าใช้ชีวิตง่ายกว่าในกรุงเทพเยอะเลย
ล่ะ
ก็บอกว่า ไอ้ป้ายอ่ะคือทุกที่มันก็มีแหละหมายถึงว่าในสถานีรถไฟอะนะทุกที่มันก็มีแหละแต่ว่าที่มันดูแบบว่าบอกทุก อิริยาบถอะแบบว่า <laughs> คือยังไงอะ
คือไม่ต้องเปิดแมปเปิดแมปแล้วงงเดินตามป้ายง่ายกว่าเนาะ
ใช่แบบ เดินตามป้ายแบบเดินไปเรื่อยๆเลยอะ หรือว่าหนูใช้ป้ายที่กรุงเทพไม่เป็นหรอมันก็คงจะเหมือนกันแหละ
เป็นไปได้ เพราะอาจจะแค่ใช้ป้ายไม่เป็น อุ้ยจะลื่นไง น้องน้ำจะลองทิ้งสักทีไหมทิ้งตัวสักทีไหมอย่างเงี้ย
ทิ้งตัวเออ เอาดิ
แต่เนี่ย
หนึ่ง หนึ่งสองสาม
เอาจริงใช่ไหม
เออหนึ่งสองสามนอนไปเลย
เอาจริง
มันจะไม่เจ็บใช่ไหม
ไว้จะหลับ
ไม่ใช่ข้างหลังมันเป็นตู้นะ
ไม่เจ็บ
เอาเลย
หนึ่งสองสาม
นอนไปเลย แล้วก็กวักมือด้วยกวักมือ โอเค
ฟินเลยดิ
สะใจยัง ไม่น่าเล่นเพราะว่ามันเปื้อน ที่สำคัญคือกางเกงปัดออกแล้ว กางเกงไม่ได้กันน้ำนะ
แต่ว่าหิมะฟูมากเลยนะ อันนี้คือมือเปล่า นี่มือเปล่า อันนี้คือมือปกติแบบยังไม่ได้จับอะไรเลย ถือถุงร้อนเมื่อกี้
ไม่หนาวเลยถอดออกเนี่ย
ดูดิ โอ้เย็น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 
ไม่หนาว
หนาวดิ
ถือไปถือมานี่มือแดงเลยนะ
สมใจอยากแล้วไหมได้ทำแล้วเนี่ยฮะ
วันนี้ก็คือคุมธีมสีดำ
ไหนดูหน่อยดิ
เดี๋ยวมันก็
โอเค เอาน้องน้ำเอาแมปไปถือเหมือนเดิมหน้าที่คุณ
พี่ค่ะ อุ้ยจริงๆเปียกหมดแล้ว
คุณควรจะเป็น navigator ให้ได้นะครับคุณน้ำ
เออเพราะว่า
นาฬิกาเตอร์
น้องน้ำจะหนาวไหมเนี่ย โอ้ย ถึงไม่หนาวหรอ
เกงเปียกแล้วอะ
อุ้ยหนาวอ่ะ
เปลี่ยน
แม่แต่มันมีฮีเทค
ป๊าป๊ากับเจ๊บัวไม่ลองดูสักหนึ่งครั้งเหรอ
ไม่เป็นไรเกรงใจ
ก็น้องหนามบอกว่า <laughs> อยากทำ ก็ให้ทำแล้วเนี่ย
โอ้เมื่อกี้จับนิดเดียวมือชาเลยอ่ะ
เอาจริงๆมันนุ่มมากเลย
นี่ คือความฟูของมันเนี่ย
มันนุ่มอะแต่ว่ามันเย็น
คือความฟูมันอะ
คือแบบมันเพิ่งตกใหม่ๆหมาดๆอ่ะ
เนี่ย โอ้โหนี่บิงซูยังไม่ปานโอ้ย หนาว
นี่ KFC ด้วยเฮ้ย KFC ด้วยอ่ะ
KFC จ้ะที่ไหนก็มีลุงไปทุกที่
ลุงเก็บไปทุกที่ สูตรมันจะไม่เหมือนกันเนาะ เยอะมากจะไปไว้ไหนอ่ะ ป้ารอสัน ไม่ต้องเฝ้ารอ
เอาอะไร
ถุงร้อน
เอาถุงร้อนใช่ไหม
ร้อนคือหลังกระเป๋าป้าไง
มันไม่พอไง
มันไม่พอ
ไป อ้าวก็ใส่แล้ว
ตอนนี้คุณอยากกินอะไรครับ
อยากกินที่มันเป็น แฮมมันเป็นแฮมพันชีสอะมันเป็น อร่อยมากอร่อยมาก ไม่ใช่หมูดิบนะมันเป็นแฮมมันกินดิบได้ มันเหมือนหมูดิบใช่ไหมแต่ว่ามันเป็นแฮมนะมันกินดิบได้ รีวิวคือแบบว่ามันจะเค็มๆนัวๆหอมชีสอร่อยมาก หูไม่ดับหูไม่ดับไม่ใช่หมูเป็นแฮม ต่างกันไหมวะต่างใช่ต่าง
อ๋อ
ก็เมื่อวานที่ซื้อไปไง ไปไปไป
อันนี้คือแค่ระหว่างทางที่เราจะเดินไปคลอง Otaru ไม่รู้วะกะแวะอะไรกันไปบ้าง
อร่อยมาก
อะไร
มันคือ cream cheese wrap with uncooked ham แต่ว่ากินแบบนี้ได้เลยเขากินกันแบบนี้
อ๋อ
อร่อยมากมันจะเค็มๆ
มันดิบนี่
แต่มันกินได้มันไม่ใช่หมูดิบไม่หูดับหรอก
อ๋ออ๋อแฮมมันผ่านกระบวนการมาแล้วเขาว่างั้น
ถูก ถูก อร่อยมากเค็มๆนัวๆ
แต่ดูโอ้โหวันนี้เป็นไงท้องฟ้าเป็นไง โอ้โหสวยนะเมืองเขาเนี่ย
เขามีระเบียบกันจัง
นี่น้องว่า
นั่นแหละ Merry Christmas ของแท้
ต้นคริสต์มาส
เลยมาหลายวันแล้วดิ
โอ้โห
รอบ
มาสองรอบนะ
มีคนเกือบตายอีกหนึ่งอัตราอุ้ยอุ้ย
ไม่
มันลื่นจริง
ปลาทุกไข่
นี่
อันนี้เพื่อโฆษณาโอลี่ไหมคะ
ที่พูดถึง ไปแล้ว
ถ้ามันเป็นไฟเขียวให้คนเดินอย่างเงี้ยเรายังต้องดูข้างๆอยู่
คำถามอีกทีดิ
ถ้าเป็นที่ไทยก็อาจจะต้องดูแต่ถ้าญี่ปุ่นนี่ไม่ต้องดูแล้ว
ที่ไทยอ่ะไฟเขียวก็ไม่ปลอดภัย
<laughs> ชนคาไฟเขียวนี่แหละ
เออ
ให้มันรู้กันไป
นี่ทอง
ที่ไทยอ่ะไฟเขียวก็คือต้องไปใช่ไหมไฟเหลืองก็คือต้อง
อ๋อ
นี่สะพานอยู่นู่น
รีบไป ไฟแดงก็คือผ่าไปเลย
ที่แท้มันเป็นอย่างนี้นี่เองเนี่ย
นี่คลอง
พวกยูทูบเบอร์ไม่เคยพามาเดินให้เห็นอย่างนี้หรอก นี่ไงคือเช่าเรือได้
ใช่
แต่คิดว่าเรือน่าจะ เริ่มทำงานกันตอน
บายบาย สายเย็น
สายๆป่ะ9 โมงอะไรเงี้ย
มัน9 โมงแล้วไหมอ่ะ
เราอ่ะเก็บรูปกันตรงนี้ก่อนเลยแบบรัวๆแล้วก็ไปเก็บฝั่งนู้นอีกทีนึงดีไหม มันมีสองฝั่งนะทุกคน มันมีฝั่งนี้ที่เดินตรงมาจาก JR Station นะตรงมาเรื่อยๆเดี๋ยวเจอเนี่ยแน่นอนนะ แล้วมันก็จะมีเรือ สามารถล่องได้
เออคือรู้แต่ว่าตอนนี้หมดแล้วอ่ะ
แล้วมันก็ โอ้ยห่วงแต่ของกินน้องบัว
เอ้า
แล้วมันก็จะมีสะพานฝั่งนู้นอีกอันหนึ่งเพราะฉะนั้น เดี๋ยวเราจะเก็บรูปกันตรงนี้ก่อน ไปเก็บรูปแค่นี้ก่อน เมื่อกี้เหมือนไม่ได้อัดว่ะวิดีโออ่ะ
นี่มันฟูอย่างนี้เลยอ่ะ
<laughs> ฟูฟูมากฟูมาก
แล้วแบบตอนนี้มือแดงหมดแล้ว
ก็นี้คลอง Otaru ที่ทุกคนเขาชอบกันนะเวลาจะมา Otaru ก็ต้องมาคลองนี้เป็นแลนด์มาร์คสำคัญ คลิปนี้สาระเราไม่ให้เพราะคนอื่นให้เยอะแล้วเราเอาสวยอย่างเดียวโอเคไหม
คำเตือนของแบบคลิปนี้คือ
อ้าว
มันเป็นทริปเร่งด่วน
อย่าหาจับหิมะมือเปล่าในอุณหภูมิ-4 องศา
โอเค
สภาพมือคือแดงแจ๋เลย
เอาถามจริงๆวันนี้ก็ไม่ได้เร่งด่วนนะเพราะเราไปหลงมาดอกหนึ่งแค่นั้นเอง
ผมว่าดอกนี้
ใช่ไหมคือรถไฟผิดขบวนนิดหน่อย
นิดหน่อยแต่บ่อยนิดนึง
สบาย ถามเขาเอาเดี๋ยวก็มาได้ นะ
ตรงไอ้ตรงยางเยอะๆไม่ลื่นเลย
ไปคลองอีกฝั่ง
ไม่อันนี้มันของคุณวอต
มันก็จะแบบระวัง
คือหิน
หิมะตกใส่หัว
ตกมาเลยพี่
<laughs> มันเจ็บอยู่นะ
ไม่เจ็บหรอกฟูๆขนาดนั้นน่ะ
โอ้โห ก็เนี่ยตามทางเขาก็จะมีหิมะ
เนี่ย
แบบเป็นไง
ก่อนอ๋อมันต้องใช้อุณหภูมิมือแบบมือเราจริงๆอ่ะ ไม่งั้นมันจะไม่ติดกันเลยอ่ะ
หรอ
ใช่
มันไม่ได้เลยเหรอ
มันไม่ได้ต้องแบบมือเปล่าๆอ่ะ
โอ้ยใช่เหรอ
เนี่ยป้าลองดูอ่ะเดี๋ยวหนูจับให้ดูอีกรอบนึงนะอันนี้คือใส่ถุงมือฮีทเทคนะ อ่ะ แล้วปั้น แต่ถ้าสมมติไม่ใส่
อืม
เห็นไหมมันยังเป็นก้อนให้อ่ะ
อืม
<laughs> ใส่ถุงมือไม่ได้ แต่ตรงนั้นยังไม่ได้ลองแบบไม่ได้ใส่
โลบอ
ลุก เนี่ยวิวอย่างสวยดูดิ ก็ถึงได้ว่านะคนมาเที่ยวเยอะ สวยจริง สะพานนั้นคือเป็นอะไรที่แบบ คนนิยมอย่างแรง ดูจำนวนคนซะก่อน
มันจะเกิดอะไรขึ้นถ้าเราเอาถุงร้อนสู้กับหิมะ
เออระเบิดตุ้ม
เขาไม่ได้ให้โดนน้ำนะ โอเค คนตึม เพราะฉะนั้นสะพานนั้นเราจะต้องไปเก็บ
0.2
-0.2 องศา ลองดูมุมก่อน มุมเนี้ยมันจะเห็นแบบอย่างดี น้องบัวดูร้านนี้สิลูก สวยมากเลย
อย่าไปบางร้านเขาสิ
อะไรนะถังหูเหรอ
ใช่มันคือไดฟุกุแต่มันก็มีถังหูขายนะ
โอ้สวยอะ ตรงนี้สวยจริง ไปเดินฝั่งนู้นไหมลูกป่ะ
เออ
เดี๋ยวป้าแค่อยากลองเดินฝั่งนี้ดู
โอ้โหแล้วมันไม่มีแดด
ขอให้มันไปที่ทางเดียวกันก็พอลูก
แล้วมันไม่มีแดด
โอ้โหมันอันมันเย็นหน้า
ฝั่งนู้นน่ะมีแดดฝั่งนี้ไม่มีแดด
เข้าใจเข้าใจ
อ่ะ
แต่เราก็อยากเห็นนะ
เฮ้ยดูตัวนี้อยู่ข้างในถ้ำ
อ๋อมันเป็นพวกของฝากอะไร พวกของตกแต่งอะไรอย่างเงี้ย สวย ร้านสวยมาก
ดูตรงนี้
อ่ะ ฮอกไกโดมิวนั่นไงมะ มีร้านขายกระเป๋า
ตรงนี้ระวังลื่นนะของ ว่ามันละลาย
อืมลม
หนาวหน้าเลยอ่ะ
ลม
Looking around,
หนาวโหด
like this
โอ้ร้านขายโมจิจ้า
<laughs> ほんまや。まあ、いるんじゃね。
โอ้ร้านขายเครื่องแก้วอ่ะแถวเนี้ยร้านขายเครื่องแก้วเพียบ
แล้วอ่ะ
ถึงแล้วใช่ไหม
ไม่รู้อ่ะ
ป้าเขาว่านี่แหละเส้นนี้แหละคนมาเดินกันเยอะนี่แหละ
ใช่มันคือเส้นนี้แหละ
เส้นนี้แหละทั้งเส้นก็เดินเล่นเลย เนี่ยของฟงของฝากอะไรเนี่ย ซื้อได้
这边吃，旁边吃，走去旁边吃。
没有倒掉了，你看，
来。
你看有到看到要倒掉了吗？看不到。
ได้บรรยากาศสุด
โอ้ยเหรอ ไอเลย ฟ้าเป็นน้ำแข็งเลยอะ
เดี๋ยว ตรงนี้นะถ่ายรูปสุดๆให้เขาเดินผ่านไปก่อน โอ้ ยหนาว ได้ มีความสุขกับการถ่ายรูปวิวกันไป <laughs> เจ้าหมาเป็นไงบ้าง วันนี้รู้สึกยังไง
ก็ใช้ได้อยู่
ใช้ได้อยู่เนาะ
กินกาแฟลอยมาแต่ไหน
บ้านเมืองกินกาแฟเหรอลูกใช่ไหม
ใช่
ใช่
ป้าคงต้องขออีกสักหนึ่งแล้วแหละ
หยุด stop
ร้านไหนอะลูก
I think ตรงข้ามแล้วเนี่ยแหละ
กาแฟแบบกลิ่นอย่างแรงเลยอะ
ต้องลองไปดูซะแล้วไปลองไปดูกันหน่อยไหม มันก็ไม่เคยมีทางคนข้ามหรอกแถวเนี้ย ป้าคิดว่าไม่ใช่นะน้องน้ำ
ไม่แต่กลิ่นใช่เลย
กินกาแฟน่ะใช่แต่ร้านน่ะไม่ใช่
สวยไหมน่ะเขาทำเป็นอะไรอ่ะ
มันเป็นกันหิมะถล่มนี่แหละ
ทำไมต้องการ
เอา มันถล่มลงมาอันตรายนะลูกหิมะมันหนา
แสดงว่าบ้านอยู่สูงใช่ไหม
คนจะตายไหมถ้าตกลงมา
เออตายได้ตายได้
แสดงว่าบ้านนู้นอยู่สูงเนาะ
โอ้ป้า
โอ้โหนี่ร้านนี้เลยเป็นไง
อยากกินอ่ะ ลองกินได้หรือยังอ่ะ
ก็แล้วแต่ว่าหิวหรือยังล่ะ
หรือจะเดินไปเรื่อยๆนู่นก็มี
แต่ว่าอยากให้แบบ
เดินเยือกๆใช่ไหมนู่นก็มี
คือดูก่อนว่าร้านไหนอาจจะเป็นร้านนี้หรือเปล่าที่เขาแนะนำอ่ะ ข้ามข้าม นั่นแหละขึ้นไปเลย
ร้านอยู่แค่ตรงนี้
เราต้องเดินวนก่อนไม่งั้นกินไม่ได้
มา
นี่ไงโอ้โหที่แท้มันก็อยู่แค่สี่แยกนี้ เมื่อเช้าเราก็อยู่ตรงนี้แหละ
คือ จะบอกว่า คน plan มัน
แผนให้งง
planning เลย
7 โมงแล้วร้านเปิดแล้ว
เบาๆอย่ากระแทกแรง
มาซาซูชิ เซนัน เรามาลองดูกัน
ตอนนี้อยู่ร้านซูชิ
อืม
ใช่ที่ไหนนะป้า
เขาชื่ออะไรนะ
ยังไม่ชิมตรงนี้
เขาชื่ออะไรนะ
กลิ่นชาเขียวไม่ลอย
ชื่อเขายากนั่นแหละชื่อเขายาก
จำชื่อก็ไม่ได้เอาสั่งก่อนแล้วกัน
แต่ว่า มาสั่งข้าวกันก่อน
เอาปูไทย
โอ้ไม่ใช่แล้
ซูชิเซตไหมเอาซูชิเซตไหม
ว อ่ะซูชิเซ็ตมีอะไรบ้าง
มันก็มีแบบ
เขามีซาชิมิไหม
มันมีเซต1เซต2นี่เป็นแบบเนี้ย
ผมอยากกินซาชิมิ
เนี่ย มาซาซูชิ6,000 เยนเอามะ เนี่ย
แพงจัง
แบบที่ไม่เป็นไรเรามาเที่ยว อุ้ย
อยากได้แซลมอนคุณปา
อุ้ย
อ่า
อ๋อป้า
อะไร
อะไรอะไรอะไร cancel cancel
cancel
ป๊าทำอะไร
เอาอันนี้ไหมคือป้าแค่อยากจะเลื่อนดูเฉย
แซลมอน
เขาเปลี่ยนหน้าอย่างนี้
ๆอ๋อมันเปลี่ยนหน้าอย่างนี้
มีอันนี้ด้วยนะ
มีแต่ดิบ
มัน
แบบที่รองตะเกียบ
อย่างเดียวเหรอ
วางไว้อย่างนี้
มีแซลมอนอย่างนี้ไหม
มันก็วางไว้ตรงโต๊ะใช่ไหมแล้วก็วางตะเกียบไว้
แซลมอนสเต็กเนี้ย
บัวดูนี่ก่อน
น้องน้ำจะได้กินได้
เนี่ยกินซาชิมิอ่ะ
ซัสฮะ
แบบ raw fish
raw fish เหรอ
ใช่ นี่เป็นชาเขาให้ชาอะไรมาก็ไม่รู้
เหมือนเป็นชาเขียว
มันไม่ใช่ชาเขียว
raw fish
เรียกว่าลองดมดูสิ
มันเป็นแบบ กลิ่นเหมือนชาเขียวเลย แต่มันแบบเป็นชาใสๆอ่ะ
นี่เปล่านี่เปล่าอยากกินอย่างนี้เปล่า
มันแบบ ใช่ถูกต้อง
เอาเซตไหนก่อน เอาเซตไหนก่อนมีทูน่าซาชิมิ3ชนิด
อ่า
มี white fish ซาชิมิ3ชนิด อันนี้นะแล้วก็มีอีก3ชิ้นเป็น seasonal ซาชิมิ เอาลองเลือกดู
มีโซเอาเลยเหรอ มีอะไร
อันนี้ grill อ๋อ raw fish มีแค่นี้
ซาชิมิ
มีแค่นี้
เอานี้แหละ
เอาไหม
เอา
ออเดอร์
คือมันร้อนมากหมายถึงอันเนี้ยชาร้อนมาก
อ้าว add to order cart
แล้วมันกินเหมือนมัทฉะ
อ้าวของน้องบัวได้แล้ว
หอมมาก
มันมีแต่ดิบนะ น้องน้ำกินข้าวไข่เจียวไหม ข้าวออมเล็ตจานใหญ่เป็นไงบ้าง
อันนี้เป็นน่าจะเป็นผ้าเปียกเพราะว่า
ไหน
จับดูแล้วมันก็แบบว่า
โอ้โหแปลไทยด้วย
เย็นๆเหมือนมีน้ำ
ไหนข้าวไข่เจียว
อยากตั้ง
ใช่
ออมเล็ตเขาใหญ่
หิว มันน่าจะเป็นผ้าเปียก
เอามากินด้วยกันไหม
อะไร
อันนี้ผ้าเปียกคิดว่า
มาม่าไม่กินดิบ กินไม่เป็น
รอ
คือน้องน้ำกับหมาม่าตอนนี้กำลังหาของสุก
ก็
ไหนๆก็มาแล้วจัดไหมล่ะ
เอาเลย คือถ้าสังเกตดีๆนะจะแบบอันนี้มันจะคล้ายๆฟูจิหรือเปล่าใช่ไหมปะซองมันเหมือนที่ฟูจิ
งง
นั่นแหละ คลิปนี้ไม่มีอะไรมากมานั่งฟังคนพูดไปเรื่อย
Deep fried chicken เนี่ย
ไก่ทอดเหรอ
เออ
คุณตาตกแล้วอ่ะ
อ๋ออันนี้แล้วก็
ไก่ทอดแล้วก็มีไข่เจียว
ปูอัดเอาปู
ม้วนเออ น้องน้ำจะเอา
ยืมกล้องของป๊าแต่คุณตา
แล้วก็ปูอัด
Grill ไหมเอา grill dish ไหม
ดู
grill หรือจะเอา fry
กิวคือย่าง
grill คือย่างเดี๋ยวดู
ฟรายคือทอด
หนูจะเอาทอดหรือว่าย่าง
เอาไฟ
เอา fry ใช่ไหม
ฟลายที่แปลว่าบินนะ
เอา deep fried chicken ใช่ไหม
ใช่ใช่ ใช่
Deep fried chicken add เข้าไปหนึ่ง จะเอาหนึ่งหรือเอาสอง
ปึ้ง
ภาษาอังกฤษมันคือ
เอาหนึ่งหรือเอาสอง deep fried chicken
มันอันเดียวมัน
เอาอันหนึ่งเอา
แล้วมันจะเอาปูอัดล้วน
ปูอัดเหรอชิมเทมปุระเฮ้ยมันมีกุ้งทอดเอาไหมชิมเทมปุระ
ๆมันเป็นเทมปุระไม่กิน
เทมปุระไม่
หนูกิน
ไม่กินอยู่แล้ว
มันมี deep fried shrimp ด้วยนะ
นี่พกไว้ดีต่อใจ
มันจะเอาเป็น roll อย่างนี้ไหม
อุ่นๆหน่อย
เป็น roll อย่างเงี้ยเอาไหม
นี่ อีโป้ยกินอะไร
เอาข้าวคนก่อนข้าวขาคนนี้ไปทางนี้
โป้ยกินอะไรโป้ย
กินไก่
ป๊าป๊าเนาะป๊าป๊ากินอะไร
ซูชิ
ซูชิ
ใช่ซูชิ
สั่งอาหาร
เสร็จยัง
เซตใหญ่เลย
นี่ นาฬิกาที่มีแค่สองเรือนในโลก
ใช่แล้วอีกเรือนหนึ่งอยู่ไหนอ่ะ
เออมันอยู่ไหนก็ไม่รู้เหมือนกัน เขาเคยบอกแล้วแหละแต่ป้าจำไม่ได้
อ๋อ
อ่า อันเนี้ยกำลังรอตอนบ่ายสอง
ดูมายืน
แล้วเดี๋ยวมันจะ
แอคอะไรดู
ร้อง
มันหนาว
เนี่ย เป็นนาฬิกาไอน้ำนะบอกเลย
จริง
นาฬิกาไอน้ำใช่ใช่ใช่ มีคนสนใจใครรู้รอยืนดูเต็มไปหมด
นั่นหรือเปล่าอีกหนึ่งเรือนอ่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ โอเค เอาเลยนะ
รอ ตั้งรอตั้งรอ
ตอนนี้กำลังรอ ให้มันถึงบ่ายสอง
นาฬิการอเป็น10 นาทีเพื่อรอดูอันนี้แหละ
ใช่ ยอมรอ10 นาที เพราะว่ามันไม่ได้มากันง่ายๆนาฬิกานี้ต้องเห็นมันทำงานให้ได้
มาทุกๆชั่วโมงหรือว่ามาทุกๆบ่ายสอง
รู้สึกจะมาทุก15 นาที
ป้าตอนนี้หนูเป็นกอซิลล่า
โอเค ฟันออกปากเลยคือต้องไปจัดฟันใหม่
ไม่ใช่แล้ว
เอาแล้วเอาแล้ว
เอายังเอายัง ก็มีคนให้ความสนใจมากมาย เหลืออีกนาทีครึ่ง เป็นนาทีครึ่งที่น่าสนใจมาก คนเต็มเลย
หนาวอ่ะ
เหลืออีก1 นาทีไม่ถึงแล้ว มาแล้ว เย้มาทำงานแล้วหันมาเร็ว
เข้าตา
โอเคอันนี้แหละรอเพื่อแค่นี้แหละ <laughs> ดีไหมดีไหมโอเคไหมโอเคไหม